生きてと夢をかき集め、探し物探しに行くのさ。 One Piece。
อ้าวเฮ้ย Robux หมดทำไงดีเนี่ย เติมที่นี่เลยครับ First Shop เว็บบริการเติม Robux ทั้งระบบ วี ไอ พี และ ไอ ดี Pass rate โคตรสูง และยังบริการกด gift item map ต่างๆ แถมยังบริการรับฟาร์ม map อีกด้วย และอื่นๆอีกมากมาย ครบจบในเว็บเดียวที่ First Shop เท่านั้น เอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านกันด้วยนะฮะ สวัสดีเหล่าคิงสังกะสีทุกท่านนะฮะ สวัสดีวัยรุ่นสังกะสีนะไม่ใช่วัยรุ่นคิงสังกะสีทุกคนเลย เดี๋ยวผมเซนห้าจะช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันในคิงสังกะสีนะครับ map วันพีซคนไทยกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ตอนที่ช่องกูกลายเป็นช่องเอ่อวันพีซเอ่อสังกะสีไปเรียบร้อยแล้วนะนะ อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ผมพยายามจะทำคอนเทนต์ให้มันได้มากที่สุดสำหรับ map นี้ก่อนนะครับ ส่วนเกมอื่นหรือว่า map อื่นเดี๋ยวตามมาแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งตกใจกูยังไม่ได้กลายเป็นช่องวันพีซโอเคนะครับ ครั้งที่แล้วเราได้สอนฟาร์มเวลไปแล้ว สอนหาจุดซื้อดาบดอบดาบไปแล้วเนาะและวันนี้นะครับมาถึงจุดซื้อนะครับ soul หรือว่าพวกฮาคิต่างๆ และก็ fighting style ทั้งหมดในเกมนี้นะครับ พร้อมอัปเดต พร้อมรีวิวให้ดูด้วยนะฮะทั้งหมดจริงๆ ทั้งหมดเลยนะนะ เพราะว่าตอนนี้เกาะมันเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็สถานที่ที่มันขายเนี่ย มันก็โยกย้ายไปด้วยนะครับ ก็เลยเหมาะที่จะทำวิธีการหาใหม่นั่นเองนะฮะ ก่อนจะเริ่มการหาฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วย และที่สำคัญอย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยทุกคน เอ่อลิงก์อยู่ด้านล่างไปกดซื้อได้เลยนะครับ มาอย่าพูดพร่ำทำเพลงฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเหยียดเกินไป เริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เรามาเริ่มกันที่ฮาคิเกาะกันก่อนนะครับ ฮาคิเกาะนะฮะ จุดซื้อนะครับอยู่ที่เกาะชาบอนดี้นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนู้นเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะชาบอนดีนะครับ ผมใช้ผลที่เร็วที่สุดในเกมนี้ Welcome to เกาะชาบอนดีนะฮะสำหรับเกาะนี้นะครับก็ขายฮาคิเกาะนั่นเอง จุดขายก็จะอยู่ตรงตรงนี้เลยทุกคนนี่บ้านหลังนี้เลยนะ เข้ามาก็จะเห็นเลยคนนี้เลยนะ เนี่ยนะครับ shop นะครับกดเข้าไปเลยนะครูฝึกนะฮะที่จะฝึกพลังให้เราฮาคิเกาะนั้นสนนราคาอยู่ที่ ห้าแสนเบรีนั่นเองนะครับ ก็กดซื้อได้เลยนะใครมีเงินนะครับ วิธีการใช้คือกดแจ ก็จะเครื่องฮาคิอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือ fighting style อะไรต่างๆ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ จะมีเอฟเฟกต์เปลี่ยนไป ประมาณนี้ฮะ ก็ฮาคิก็เอาไว้ตีพวกคนที่ใช้ผลโลเกียนะครับ สายโลเกียนั่นเองนะฮะ เพราะว่าบอสบางตัวเนี่ย เราตีธรรมดาไม่ได้นะครับ อ่ะ ผ่านไปสำหรับฮาคิเกาะฮะ ต่อไปฮาคิสังเกตครับผม ฮาคิสังเกตฮะซื้อได้ที่เกาะท้องฟ้านั่นเอง อยู่ตรงนู้นเลย ไปเดี๋ยวมุ่งหน้าไป โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะสกายเปียหรือเกาะท้องฟ้าแล้วนะครับ ที่นี่จะมีฮาคิสังเกตขายอยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งจะอยู่ในบ้านหลังนี้เลยทุกคนนะ ขึ้นมาชั้นสองนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เลย นี่นะครับ คุณผู้หญิงคนนี้จะขายนะครับ นี่เลยเป็นรูปแบบฮาคิสังเกตนั่นเองนะฮะสนนราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเบรีนั่นเองนะครับนะ วิธีการกดใช้คือกดตัว เค นะครับ จะเป็นจะเป็นการเปิดฮาคิสังเกตอย่างนี้นะครับ ก็จะสามารถหลบหลีกนะครับ พลังคู่ต่อสู้ได้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยนะครับหลบหลีกได้ประมาณแปดรอบนะครับนี่ปั๊บปั๊บพอหลังจากนั้นก็จะหายไปนะครับ ก็จะมาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งจะมี cooldown ของมันอยู่นะครับไม่ได้เปิดได้ทันทีนะ ประมาณนี้ฮะ โซนะครับก็จะขายอยู่ที่เกาะทหารเรือนั่นเองทุกคนเอออยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเกาะแรก เกาะนี่เลยนะนะนี่คือเกาะทหารเรือนะครับลงมาเลยนะครับก็จะมีบ้านหลังหนึ่งที่มันแอบขายอยู่นะครับเหมือนขายเหล้าขายยานี่เลยโอ้ที่นี่เลยน้องผู้หญิงคนนี้เลยนะฮะนี่เลยผู้ฝึกวิชานะครับโซลูนั่นเองนะครับสนนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น เบรีเท่านั้นเองนะครับนะก็วิชาโซเนี่ยก็ใช้โดยการกดตัว F นะครับจะสามารถวาร์ปได้อย่างนี้นี่เลยนะครับอย่างนี้เลยแต่ก็จะวาร์ปได้ไม่ได้บ่อยมากนะครับนะก็เอาไว้เดินทางหรือว่าพอเราตกน้ำตกอะไรพวกนี้นะครับสามารถกดใช้ได้นะครับถือว่าเป็นวิชาที่ควรจะมีติดตัวไว้นะครับเอาไว้หลบ skill ได้ด้วยนะประมาณนี้ต่อไปฮะฮาคิราชันครับผมฮาคิราชันเนี่ยจุดซื้อก็คือหน้าเว็บนะครับหรือว่าหน้าเกมตรง store นะครับจะมีให้ซื้ออยู่นะครับนี่เลยครับผมฮาคิราชันนะนะสำหรับผู้ถูกเลือกจริงๆไม่ใช่หรอกนะครับ สำหรับคนที่สำหรับคนที่มีตังค์มากกว่านะครับให้ความสามารถนะครับนี่เลยแก่คุณนะครับแล้วก็ stun คู่ต่อสู้สิบวินาทีโดยการกดตัว U นั่นเองนะครับสนนราคาที่ สองพันห้าร้อย Robux ฮะทุกคน ซื้อโชว์แม่งโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ากดใช้ได้หรือยัง นี่ฮะฮาคิราชันตูมนะฮะ นี่ไงฮะเห็นไหมใช้ท้ายคู่ต่อสู้หลับนะครับเป็นเวลาประมาณสิบวินาทีหลังจากนั้นเราก็ลุมกระทืบมันได้เลย อย่างนี้นะครับ นี่แหละฮะคือฮาคิราชันนะครับสามารถเอาไว้หยุดพวกวงพวกบอสอะไรพวกนี้ได้หรือว่าเอ่อพวกคนที่ พี พี กับเราอยู่นะครับก็เป็นวิชาหนึ่งที่โกงมากๆนะครับเออเพราะว่ามึงต้องเสียเงินไง <laughs> ไม่โกงได้ยังไงโอเคหมดไปฮะสำหรับพวก ฮาคิต่างๆนะครับต่อไปฮะเรามาพูดถึง Fighting Style ทั้งหมดกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมัดธรรมดากันเลยดีกว่าไหมเออ โอเคขออนุญาตย้ายดีแป๊บหนึ่งนะครับมาเรามารีวิวอันแรกกันก่อนเลยฮะกับหมัดเริ่มต้นเลยเออนะครับกูรีวิวยันหมัดเริ่มต้นนะครับหมัดนี้ไม่ต้องซื้อนะครับมันให้มาเลยนะครับตอนเข้าเกมนะฮะก็หมัดเริ่มต้นเดี๋ยวมาดูต่อยกันก่อน ต่อยก็เป็นอย่างนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ skill ก็กด Z ทุบพื้น แค่นี้แหละฮะ <laughs> นี่คือหมัดเริ่มต้นโอเคหมัดเริ่มต้นผ่านไปแล้วฮะมาดูอันแรกกันก่อนเลยฮะกับหมัดไซบอร์กนั่นเองทุกคนเออนะครับ ก็หมัดไซบอร์กนะฮะหรือว่าสไตล์การต่อสู้ไซบอร์กเนี่ยจะขายอยู่ที่เกาะอลองปาร์คนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่อลองปาร์คกันไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่อลองปาร์คแล้วนะฮะให้เราขึ้นมาบนนี้นะครับจะมีต้นไม้ต้นนี้อยู่นะครับนี่ลายนะครับก็จะมีตะลุงนะฮะขาย Fighting Style Robot อยู่นะครับก็คุยกับเขาเลยสนนราคานะครับอยู่ที่หนึ่งล้านเบรีกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับพลังตัวนี้นะฮะถือว่าแพงมากๆนะครับเพราะเป็นพลังใหม่ที่ถูก rework นะครับให้มันโหดขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดู skill แรกกันก่อนนะครับ skill Z ฮะ Iron Boxing ฮะ ก็จะเป็นหมัดไซบอร์กนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไป Air Shock นะครับอันนี้เหมือนอ่า Delaware Smash ประมาณนี้นะฮะต่อไปท่า C ฮะยิง beam ซึ่งค่อนข้างไกลมากๆแล้วก็ท่า V ฮะ Overload นะครับก็ จะเป็นการรวบรวมพลังนะฮะใส่ตัวเองแล้วก็ระเบิดตัวเองนะครับเลือดของเราจะลดด้วย อย่างนี้ เห็นไหมครับว่าเลือดเราลดเยอะมากๆนะครับ C skill นี้ใช้ค่า melee หมดเลยนะครับส่วน skill E นะครับจะใช้ค่า Def นะฮะหรือว่าค่า Defense นะครับหนึ่งร้อยจะเป็นการ heal ตัวเองนั่นเอง ก็ heal ขึ้นมาได้นิดหนึ่งนะครับไม่ได้เยอะมากนะเออแต่ก็ดีฮะเป็น fighting style ที่ดีนะครับ skill ไกล skill เอ โอ อี แถมมี heal ในตัวด้วย ต้อง heal สองรอบนะครับถึงจะเต็มนะฮะโอเคประมาณนี้ฮะสำหรับไซบอกต่อไปเราจะไปซื้อแบ็คเล็กกันนะฮะทุกคนซึ่งแบ็คเล็กเนี่ยจะขายที่เกาะโขดหินนะฮะหรือว่าเกาะหุบเขานั่นเองนะครับซึ่งเป็นเกาะลึกลับเนาะ เดี๋ยวพาไปดูกัน โอเคนะครับมันจะอยู่โขดหินตรงนู้นนะครับนี่เลยตรงนี้เลยนะ อ่ามาแล้วนะครับนี่เลย แบ็คเล็กนะนะ ก็คุยไปเลยฮะ สนนราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เบรีนั่นเองซื้อไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่าฮะ skill Z กันก่อนเลยเฮ้ย ตูมนะฮะเป็นการกระโดดตบฮะ skill X ฮะช็อต skill จะคล้ายๆกัน skill C โอเค skill V เป็นการแบบ ขา dance ฮะขา dance นะครับแล้วก็ skill E ฮะสามารถเปิดร่างขาไฟได้นะครับ เนี่ยพอเครื่องฮาคิก็จะอยู่ที่ขาด้วยกด E นี่อย่างนี้เลย skill Z จะเป็นไฟด้วยนะฮะ skill X skill C skill V โคตรเท่นะครับบอกเลย แม่งเฟี้ยวจัดๆนะฮะโอเคประมาณนี้แหละฮะสำหรับของขาดำซันจินั่นเองต่อไปฮะเราจะมุ่งหน้าไปสู่เอ่อเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองนะครับไป let's go ยินดีต้อนรับสู่เกาะมนุษย์เงือกครับผมเราจะมาซื้อนะครับ Fishman Karate นั่นเองนะครับก็มาที่หลังนะครับตรงนี้เลยนะฮะนี่เดินมาตรงนี้นะครับจะมีรูอยู่ด้านหลังเลยนะครับตรงปราสาทเลยนะลงมาเลยนะครับนี่เลยนะฮะ จะมีตัวละครหน้าสุดแปลกนะครับขาย Fishman Karate อยู่สนนราคาที่หนึ่งล้านห้าแสนเบรีนั่นเองนะครับสำหรับ คาราเต้มนุษย์เงือกนะนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า skill เขาจะโหดขนาดไหนกันเชียวนะครับ skill Z กันก่อนเลยนะครับ Aquatic Combat ตูมนะฮะโอ้เป็นการต่อยนี่เองนะครับ X ฮะ Water Bullet โอ้ยิงรัวๆนะครับ skill C ฮะ Aquatic Beam skill V การแผ่ราศีนี่เองโอ้นะครับ skill เดียวกับไอตัวที่อยู่ที่มารินฟอร์ดเลยเนาะเออใช่เลยแหละ <laughs> โคตรใช่เลยประมาณนี้ฮะสำหรับของ Fishman Karate นะครับสำหรับสไตล์การต่อสู้ก็จะหมดเพียงเท่านี้สำหรับโลกเก่านะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปโลกใหม่กันสำหรับใครที่แบบไม่ชอบกับโลกเก่าแล้วนะครับอยากอยู่โลกใหม่แต่อยากจะซื้อพวกเอ่อแบ็คเล็กไซบอก Fishman Karate นะครับก็สามารถซื้อที่นี่ได้เหมือนกันนะครับมันจะมีจุดซื้อให้อยู่นะครับเดี๋ยวเริ่มจากเอ่อตรงที่เราเกิดเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาบินไปฮะ ไปตามผมมาเลยนะครับมาทางนี้เลยนะฮะ ก็ตามมานะครับมันจะมีจุดให้เราซื้ออยู่นะครับซึ่งมันจะรวมนะฮะทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยนะครับเหมือนมึงนัดกันมาขายของนะฮะให้เราข้ามสะพานตรงนี้มานะครับ ไม่ลายนะก็เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาเลยนี่นะฮะ นี่ลอยนะนะนี่เลยเนี่ยครับนี่คือจุดซื้อเบคเล็กนะครับนี่คือไซบอกและก็ Fishman Karate นะฮะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับก็ไม่ต้องไปโลกเก่าแบบเดินทางให้เสียเวลาก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบเลเวลสูงแล้วเนาะมาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับฮะประมาณนั้นนะครับไปต่อไปฮะยังเหลืออีกสองอันนะครับหรือว่าสอง Fighting Style นั่นเองนะครับมาเริ่มกันที่ Dragon Claw กันเลยนะครับกรงเล็บมังกรนั่นเองนะครับบินไปเลยฮะ ที่ขายเนี่ยจะอยู่ที่ใกล้กับคุกเอ่อวาโนคุนินะครับจะอยู่ด้านบนโขดหินอีกทีหนึ่งนะครับไป ตามผมมันเลยตามผมมันเลยยาวๆนะครับนะผมจะไม่ตัดนะฮะให้ทุกคนนั้นได้ อ่าดูกันแบบ เรียวๆนะครับนี่เลยนะฮะตรงนี้เลยนะครับ นี่จะมีคนขายอยู่นะฮะ ทรงผมมึงหล่อเท่มากนี่ฮะกรงเล็บมังกรนะครับสนนราคาที่หนึ่งล้านสองแสนเบรีนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันฮะ มาดูที่ skill Z กันก่อนฮะ Dragon Claw น่าเป็นการปล่อยมังกรหรือเปล่านะ จะมีมังกรออกมาหรือเปล่า คล้ายๆฮะ ท่า X ครับผม โอเคท่า C โว้หมัดรัวนี่เองแล้วก็ท่า V ฮะ Dragon Storm โอ้นะครับสายใช้ไฟนะฮะกรงเล็บมังกรเนี่ยนะครับโคตรเท่แล้วก็อันสุดท้ายท้ายสุดนะครับที่เราจะรีวิวก็คือ Fighting Style Electro นั่นเองนะครับจะอยู่ที่เขตหิมะของวาโนคุนินะฮะโอเคเข้าสู่เขตของวาโนคุนิแล้วนะครับก็เจอหมู่บ้านตรงนี้นะครับก็ยังไปต่ออีกนะฮะไป โอเคทุกคนพอเราเจอหมู่บ้านตรงนี้นะครับจะเป็นทางอย่างนี้เลยนะมันจะเจอสามหมู่บ้านนะครับก็ให้ดูภูเขาอันนี้เป็นหลักนะฮะ นี่เลยภูเขาที่ติดกับริมทะเลตรงนี้นะครับให้เราวิ่งมานะครับบินมาก็ได้นะครับแล้วก็หันมาทางนี้นะครับนี่เลยเจอแล้วนะครับ นี่คือจุดขายอิเล็กโตนะครับคุยเลยนะครับสนนราคาที่สามล้านห้าแสนเบรีเลยนะฮะถือว่าแพงที่สุดในบรรดาของ Fighting Style แล้วนะนะ โอเคนี่ครับ ต่อยก็จะเป็นอย่างนี้เลยโคตรเฟี้ยวดูดิ skill Z ครับผม Electro Shock ท่า X ฮะ โอ้โคตรเท่ท่า C Lecto Dash ท่า V Lecto Zone โอเคคร่าวๆประมาณนี้ฮะ นี่คือ Fighting Style ทั้งหมดและก็พวกฮาคิทั้งหมดนะครับที่หาซื้อได้ในตอนนี้นะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าไปแล้วบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไปข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป